น้องวัว นี่เพิ่นก็เอางัวมาเลี้ยงข้างบ้านยายเอริสค่ะ เพื่อนๆค่ะ มีแต่ตัวงามๆ พุ้นนะ พุ้นนะค่ะ อันนี้ล่ะค่ะ คือวิถีชีวิตบ้านๆของบ้านเฮา วิถีชีวิตบ้านๆของบ้านเฮาค่ะ เพื่อนๆค่ะ โอ้ย ธรรมชาติ สดใสสวยงาม พุ้นนะค่ะ ธรรมชาติสวยงามบ่ หม่องเพิ่นเลี้ยง สวยงามอีหลีค่ะ เพื่อนๆค่ะ สะออนเนาะค่ะ สะออน พุ้นนะ โอ้ย คักโอ้ยแน่ ธรรมชาติบ้านๆจั่งซี้ล่ะค่ะ วิถีชาวบ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ชาวบ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะ งามหลาย งามหลายจ้ะ งามหลาย ธรรมชาติ ทุ่งกว้าง พุ้นนะคะพี่น้อง เพิ่นเอามาเลี้ยงยามมื้อเช้ายามมื้อแลงค่ะ ข้างบ้านยายเอริส โอ้ย งาม นี่แหละธรรมชาติบ้านๆของเฮาค่ะ วิถีบ้านนอกเฮา มีสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงไว้ดูแลครอบครัวนั่นแหละค่ะ สัตว์เลี้ยงไว้ดูแลครอบครัวให้ลูกให้หลานนะคะ สมัยก่อนพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ของยายเอริสก็มี เว้าถึงพ่อยายเอริสหังเป็นนายฮ้อยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เป็นนายฮ้อย โอ้ย เลี้ยงงัว แต่ว่าถ้าจับงัวผิดก็ตรอมใจเลย พ่อยายเอริสก็ตรอมใจย้อนจับงัวผิด เบิ่งงัวผิดล่ะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะ ที่รับชมรับฟัง ขอบคุณมิตรภาพดีๆ นี่ล่ะค่ะ ของเพิ่นบ่แม่นของยายเอริสเด้อค่ะเนี่ย ของเพิ่น เพิ่นเอามาเลี้ยงข้างบ้านยายเอริสค่ะ เพื่อนๆค่ะ เพิ่นเอามาเลี้ยงข้างบ้าน โอ้ย งามหลาย ธรรมชาติงามหลายพุ้นน่ะ ธรรมชาติก็งาม ทุ่งเลี้ยงงัวก็งาม นี่ล่ะค่ะ เพิ่นเมื่อยปานใดเพิ่นก็บ่เมื่อย เพิ่นเห็นงัวเพิ่นแล้วเพิ่นก็ดีใจ คือพ่อของยายเอริสเลยนะคะ ลูกหลานก็ฮัก ลูกหลานก็อิหยัง ยายเอริสก็เคยมา นี่ล่ะ ใหญ่ย้อน นี่ล่ะ พ่อตาแม่ยายส่งเสียเลี้ยงมาก็ย้อนจั่งซี้ล่ะค่ะ เลี้ยงงัวนี่ล่ะค่ะ เพื่อนๆค่ะ สมัยเก่าสมัยแก่ของพวกเฮา ของพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ โอ้ย อุดมสมบูรณ์คักค่ะ เพื่อนๆ อุดมสมบูรณ์คัก มีความสุขหลาย ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อค่ะ มื้อนี้ที่รับชมรับฟัง ขอบคุณมิตรภาพดีๆค่ะ เฮงๆปังๆดังๆจ้ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ